สวัสดีอีกวันหนึ่งนะคะ ทุกคนอย่าแปลกใจว่าทำไมดิฉันยังใส่เสื้อตัวเก่านะคะ เพราะว่ามันเป็นชุดนอนที่แบบใส่เล่นในบ้านได้นะคะ ทุกคนอาบน้ำแล้วนะคะ ทุกคนสังเกตสีเล็บก็เปลี่ยนแล้วนะคะ ก็เมื่อวานนี้เหมือนมันขาดตอนนะ จะมาเล่า จะบอกอย่างนี้เลย เพราะเรื่องมันนานมาแล้วนะ 30 กว่าปีนะคะ เป็นคนที่เรียบเรียงไม่เก่งนะคะ แต่ข้อมูลจำได้หมดนะคะ อะไรที่มันเกิดขึ้นกับเราจำได้หมดนะคะ ดิฉันจะมาย้อนก่อนที่จะไปอยู่นอร์เวย์นะคะ มันไม่ถูก อยากจะมาเล่ารายละเอียดอีกทีนะคะว่า ก็คือป๋าคนนี้ที่อยู่นอร์เวย์นะคะ ทุกคน แกก็เดินไปเดินมาอยู่ประมาณ 2 เดือนนะคะ ในขณะเดียวกันกับที่ดิฉันล้างแก้วอยู่นะคะ เกือบ 2 เดือน แล้วมันอยู่ในช่วงคริสต์มาสพอดีนะคะ เราต้องไม่มีอะไรกันนะคะ แกไม่เคยเอาไปนอนด้วย แกเห็นเราเป็นเด็กกะโปโลทุกคน เป็นเด็กกะโปโลผมสั้นขนาดนี้นะทุกคนนะ ผมสั้น แล้วก็ไม่ได้สวย ผิวพรรณก็ไม่ได้เหมือนเด็กบ้านนอกอะทุกคนนะ มันอยู่กรุงเทพก็จริง แต่เราไม่ได้แต่งตัวนะ แต่งตัวแบบสาวโรงงานอะ พอดีมันช่วงคริสต์มาสแล้วแกซื้อทองให้ดิฉัน 1 บาทนะคะทุกคน ทองตอนนั้น 1 บาทมันแค่ 6,000 กว่าเองนะทุกคนนะ 6,000 กว่า แล้วแกเอามา แล้ว 6,000 กว่ามันแพงมากตอนนั้น ดิฉันยังไม่เคย เป็นทองเส้นแรกนะคะทุกคนที่ดิฉันได้ใส่ทองเส้นนั้นที่แกเอามาให้นะ แกก็ไม่ได้ห่อไม่อะไรนะทุกคน แกก็เดินมาเหมือนปกติ แกก็มานั่งกินน้ำส้มเหมือนเดิมนะคะ แกก็เอาทองเป็นถุงแดงๆให้นะ Merry Christmas ทุกคน ดิฉันตกใจมากเลยนะ ฝรั่งอะไรอ่ะ ทำไมใจดีอย่างเงี้ย ไม่เคยมีอะไรกัน อยู่ดีเอามาให้ บอก Merry Christmas เขาบอกอย่างนี้นะ เราก็บอกขอบคุณค่ะ พอเปิดมาทุกคนขนลุกอะ เป็นทองเส้นแรกที่ดิฉันได้ใส่ ไม่เคยมีทองใส่นะทุกคนนะ เปิดออกมามันเป็นน้ำหนัก 1 บาทอ่ะ โอ้โห ตอนนั้นแพงมากนะ ราคาทองก็ 6 บาท ก็เกือบประมาณจะ 50,000 ตอนนี้ทุกคนนะ ก็แพงมากๆเลยนะ แล้วก็แกก็มานั่งกินน้ำส้มแก้วหนึ่งออกไป แกก็หายไปหลายวันนะคะ อุ๊ย คือแบบดีใจทุกคนที่ใส่ทองเส้นแรกดีใจมากๆ เป็นอะไรที่แบบ แล้วแกหายไปวันสองวันนะคะ ทุกคน แล้วแกก็มารับไปอยู่ด้วยนะคะ ที่ว่าไปอยู่ที่คอนโดแกนะ แก มันเป็นคอนโดแบบว่า เขาเรียกอะไรอะ คอนโดเพนท์เฮาส์นะทุกคนนะ เข้าใจคำว่าเพนท์เฮาส์นะ มันใหญ่มากทุกคน มีสองห้องนอน แล้วก็มีครัว มีห้องโถงใหญ่นะคะ แล้วก็มีห้องนอนสองห้องนะคะ ซึ่งดิฉันก็ได้ไปอยู่กับแกนะคะ 2 อาทิตย์แรกก็มีอะไรกันนั่นแหละนะ โอเค แล้วก็จะมาเล่าตอนที่ไปอยู่นอร์เวย์เลยนะคะทุกคน แกหายไปที่ว่าส่งตั๋วเครื่องบินมาให้ไปนะคะ ทุกคนก็ไปอยู่ที่นอร์เวย์กับแกนะคะ ก็ไม่ได้นอนกับแกนะทุกคน แกให้ไปนอนอีกห้องหนึ่ง เราก็ว่า เอ๊ะ ฝรั่งเนี่ย มันจะเอายังไงกันแน่วะ เอาเรามาถึงขนาดนี้ มันจะไม่มีอะไร จะไม่ให้นอนด้วยกันเลยเหรอ เราก็มีความรู้สึกแบบ ไม่นอนก็ได้ แล้วดิฉันก็ไปนอนอีกห้องหนึ่ง แล้วรู้สึกว่าตอนกลางคืนแกจะไม่สบายทุกคน แกจะไม่สบาย กลางวันแกโอเคนะ แต่พอตกกลางคืนแล้วแกแบบ แกมันจะอ้วกเหมือนจะโคม่าตอนกลางคืนทุกคน มันจะไม่สบาย เหมือนกับพี่คนไทยที่อยู่ร้านเพชรนะคะ บอกว่าแกไม่ใช่คนแข็งแรงนะ มันคงเป็นเพราะด้วยเหตุนี้เองที่ว่าแกไม่อยากจะนอนกับเรา ไม่อยากให้เราตื่น อยากให้เราพักผ่อนเต็มที่อะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็ช่วงที่ไปอยู่นอร์เวย์นะคะ ก็ได้นอนกับแกแค่ครั้งเดียวนะคะ ครั้งเดียวจริงๆนะคะ แล้วก็ที่ได้นอนกับแกเพราะอะไรไหมทุกคน คือมีวันหนึ่งแกให้เงินดิฉันไปช้อปปิ้งนะคะ แล้วตอนนั้นช้อปปิ้งก็ไม่ได้เรื่องทุกคน ไปเดินตลาดนัดปกตินี่แหละนะ แล้วดิฉันคิดมันเป็นช่วงหน้าร้อนของประเทศนอร์เวย์ตอนนั้นนะคะ ที่ไม่ขอบอกว่าอยู่จังหวัดไหนดีกว่านะคะทุกคน แล้วเราใส่รองเท้าไม่พร้อมนะคะทุกคน แล้วแกก็บอกว่าใส่รองเท้าเปิดหัวแบบ แกบอกว่าไปเปลี่ยนรองเท้าเลย ถ้าเธอไม่ไปเปลี่ยนรองเท้า ฉันจะไม่ให้เธอออกข้างนอก เธออย่าคิดว่าที่นี่มันเหมือนเมืองไทยนะ ใช่ไหม ที่นี่มันไม่ใช่เมืองไทยนะ ที่นี่มันนอร์เวย์ เธอ มันจะลบ มันจะบวก 10 ก็จริง แต่เธอต้อง ร่างกายของเธอมันต้องอุ่นตั้งแต่เท้าขึ้นมานะ แกก็ดูแลอย่างดีทุกคน ดิฉันก็ไปใส่ถุงเท้า ไปใส่รองเท้าที่มันปิดหัวนะคะทุกคน ก็ไปเดินตลาดนัด ตอนนั้นรู้สึกประเทศนอร์เวย์อาหารไทยไม่มีทุกคน มันมีแกะปลาร้ายี่ห้อเดียว ตราแม่ประนอม ยี่ห้อต้ม ไม่ใช่ ปลาร้าต้มแบบสำเร็จรูปสมัยก่อนไม่มี ไปเจอปลาร้าแม่ประนอมร้านเวียดนามซื้อเลยทุกคน มาตุนไว้นะ แล้วก็นั่นแหละ เวลาจะซื้อกับข้าวที่ประเทศนอร์เวย์นะทุกคน ตอนนั้นน่ะ 1991 ทุกคนนะ 1991 นะ เออ 1990 เออ 1990 นะ จำปีได้ ไม่มีอาหารไทยขายทุกคนนะ ดิฉันต้องไปซื้อพวกร้านคนเอเชียหรือฝรั่ง แต่ชูรสน้ำปลามีขายนะทุกคน มีน้ำปงน้ำปลาขาย แต่ปลาร้ามียี่ห้อเดียว ปลาร้าต้มสำเร็จรูปไม่มี ขนมจีนก็ไม่มี ทุกวันนี้มีให้เลือกหลากหลายมาก ขนมจีนดิฉันจะใช้เป็นเส้นของเวียดนามนะคะ มันเป็นถุงแดงๆ ไม่ใช่ขนมจีน เป็นเส้นหมี่ของคนเวียดนามนะคะ ถ้ามีโอกาสจะซื้อมาให้ดูนะคะ มันก็อร่อย แต่เราต้องรู้จักวิธีต้ม มันก็แก้ขัดได้เหมือนกัน มันไม่เหมือนทุกวันนี้มีให้แบบขนมจีนแบบมีหลากหลายยี่ห้อ ไม่มีค่ะ มีของเวียดนาม มีอยู่ยี่ห้อเดียว มีถุงสีฟ้า แล้วก็สีแดง สีแดงนี่จะอร่อยสุด เพราะว่าเส้นมันจะมีความนุ่มเด้งเหนียวนะคะ แต่ต้องต้มแล้วต้องยืนเฝ้านะคะ อย่าต้มนาน ถ้าต้มนานมันก็จะเละเลยนะ ส่วนแล้วเขาจะเอาไปทำเป็นก๋วยตงก๋วยเตี๋ยวไง คนคิดว่าเป็นของเวียดนามนะคะทุกคน เดี๋ยวมีโอกาส มันอร่อยมาก มันจะเป็นขีดสีแดงแล้วก็สีฟ้านะคะทุกคน นั่นแหละ ก็อยู่ได้เพราะนั่นแหละ ดิฉันอยู่กับเขาประมาณเดือนแรก แล้วมันก็อยู่ในช่วงหน้าร้อนนะคะทุกคน แกก็พาไปตกปลา อุ้ย ตอนนั้นปลาตกง่ายมากทุกคน แกพาไปตกปลาตรงสะพานนะทุกคน ปลาน่ะ ปลาแมคเครลทุกคน มันขึ้นมาทีละห้าหกตัว โอ้ มันเป็นอะไรที่แบบ exciting มาก แล้วก็มีปลาไซ ปลาโทรต์ ปลานอร์เวย์นะ ประเทศนอร์เวย์มันก็ยังประเทศที่ว่าสมบูรณ์ ในน้ำมีปลาเยอะๆนะคะ มีแซลมอนนะคะ แต่ไม่ได้ปลูกข้าวแค่นั้นเอง ข้าวก็มีนะคะทุกคน ทางเหนือเขาก็ปลูกข้าวกัน แต่ก็ไม่เหมือนบ้านเรานะ แกพาไปตกปลา ช่วงนั้นดิฉันก็กินแต่ปลา เป็นคนที่ชอบกินปลามากนะคะ แล้วก็ไปได้รู้จักพี่คนหนึ่ง แกอยู่ตึกเดียวกัน มันเป็นอพาร์ตเมนต์ใหญ่ๆนะคะ ก็ไปได้รู้จักพี่คนไทยคนนั้นนะคะ ถ้าแกได้เห็นคลิปนี้ก็ขอบพระคุณพี่แหม่มมากๆนะคะ ที่ให้น้องนุชยืมเสื้อมิงแบบที่แม่ย่าซื้อให้ แกบอก ถ้าเป็นตอนนั้นเสื้อมิงอะราคาเป็นแสนทุกคนนะ แกเห็นว่าหนึ่งเราอยู่ไม่นานใช่ไหม เราไม่อยากจะไปลงทุนกับตรงนี้นะคะ แล้วแกก็ให้มา อุ้ยอุ่นมากทุกคน เสื้อมิงสีน้ำเงินปีกแมงทับทุกคนสวยมากนะคะ เวลาใส่ข้างในเนี่ยไม่ต้องใส่อะไรเลย แค่ชุดเดรสอย่างเดียวอยู่เลยนะคะ ก็แกก็ให้มายืมใส่ แต่ก็ไม่ค่อยได้ใส่ เพราะว่าไม่ได้ไปไหนนะ ก็คือเวลาจะไปร้านอาหารอะไรเงี้ย ก็จะใส่นิดหน่อยอะไรนี่ ก็จะใส่เสื้อในเยอะๆ คือเราไม่อยากจะให้มันมี กลิ่นตัวเราออกนะคะ ก็คือแบบใส่เสื้อแบบคอจ้ำ คือแบบ คือดูแลอย่างดีอะทุกคนนะ ก็ไปได้พี่แหม่ม แกพาไปซื้อ แกจะเป็นคนที่ไกด์บอกว่าไปซื้ออาหารตรงนี้ตรงนี้นะ เรามาดัดแปลงกัน อาหารไทยไม่มีทุกคนนะ ถามว่าลำบากไหม ถ้าอยู่เป็นนะ ถ้ามีชูรสน้ำปลาเราอยู่ได้ คนไทยมันไม่ตายหรอกใช่ไหมคะ ถ้ามีชูรสน้ำปลา มีปลาร้ามันอยู่ได้อยู่แล้วนะคะทุกคน แล้วก็ดูแลแกนะคะทุกคน ช่วงนั้นอยู่ 3 เดือน แล้วพอเวลาใกล้จะกลับนะคะทุกคน ไม่ใช่ ช่วงที่อยู่ด้วยกันนะ ไม่ได้นอนด้วยกันนะคะ เราโดยที่ว่าเราสัญชาติคนไทย คืออยู่ด้วยกันน่ะ 3 เดือนน่ะ มันครบกำหนดวีซ่า 3 เดือนใช่ไหม เขาให้อยู่แค่ 3 เดือน แล้วก็ เอ้ย เราเป็นคนไทยอะทุกคนนะ อายุ 27 ปีอะ มันมีอะไรกับผู้ชายแล้วอะ ใจมันก็ไปแล้วสิคะเนาะ ใจมันเริ่มฝ่อแล้ว รักคนแก่ ผู้ชายอายุ 50 อะทุกคน แล้วแกเป็นคนที่หุ่นดีไม่มีพุงทุกคน หุ่นดีหน้าตาสะอาดสะอ้านนะคะ เป็นดาราหนังได้เลย ทุกคน หล่อมากๆนะคะทุกคน คือหลงรักผู้ชายอายุ 50 เราอายุ 27 นะ คือแบบ เราก็บอกนอนเขาก็ไม่นอนกับเรา เรามีความรู้สึก หรือว่าแกแค่สงสารเราอยากให้เรามาเที่ยว ที่เรานั่งดูเครื่องบินตรงขอบสระว่ายน้ำอ่ะ หรือแกคิดว่าแค่เอามาทำให้เราความฝันให้เราเป็นจริงอ่ะ จากเด็กที่ไม่เคยขึ้นเครื่องบินใช่ไหม บอกแก เราก็เลยมีความรู้สึกว่าคงจะเป็นเพราะว่าแกเป็นคนจิตใจดีไงคะ แกคงแบบว่าอยากทำความฝันให้เราเป็นจริง คือให้เราได้ไปเที่ยวอีก ก็ได้ขึ้นเครื่องบินว่างั้นเถอะ เมื่อถึงเวลากลับนะคะทุกคน แกก็ให้เงินมาก้อนหนึ่งอะทุกคนนะ ให้เงินมาก้อนหนึ่ง ดิฉันก็กลับมาที่พัทยาอีกนะคะ ก็มาอยู่ ก็กลับมาหาพี่ที่เช่ากันอยู่นะคะ แล้วแกก็ไม่ได้อยู่ห้องนะทุกคน แกคงแบบ แกคงจะได้แฟน อาจจะแต่งงานกับฝรั่งไปอยู่ประเทศใดประเทศหนึ่งไม่รู้นะคะ แต่ช่วงอยู่ด้วยกันนะ ใช่ไหมทุกคน หรือว่าแกจะกลับไปอยู่บ้านนอก กลับไป เพราะว่าแกไม่เคยออกแขก ไม่เคยไปกับฝรั่ง เพราะแกล้างแก้วคู่กับดิฉันนะคะ คืออยู่ด้วยกันน่ะ แกบอกไม่กล้าไป แกก็ล้างแก้วจริงๆทุกคนนะ ผู้หญิงที่ดีๆก็มีเยอะนะคะทุกคน แกบอกเงินทิปก็พออยู่ได้อะไรอย่างเงี้ย แกก็ แล้วช่วงที่ว่า ดิฉันไปอยู่นอร์เวย์กับป๋าคนนี้กลับมา ห้องนะทุกคน ดิฉันมาอยู่ตั้ง 3 เดือนนะทุกคนนะ แล้วแกก็ไม่ได้จ่ายค่าห้องส่วนของดิฉันนะทุกคน แกก็จ่ายแค่ 700 แล้วก็ค่าไฟ ที่เหลือดิฉันก็ต้องมาจ่ายค่าห้องที่มันเหลืออยู่ 3 เดือนนะทุกคนนะ ก็ของของดิฉันก็อยู่ในห้องนะ ก็ไม่ได้มีอะไรมากมาย ก็ตอนมีกางเกงยีน มีเสื้อยืดอย่างที่บอกทุกคน ก็ไม่ได้มีอะไรมากมาย กับข้าวก็ทำไม่ได้ มันเป็นห้องที่ไม่มีหน้าต่าง เพราะว่าอยู่พัทยาเราอยากกินอะไรเราก็ลงมาข้างล่างมาหาซื้อกิน มันก็สะดวกสบาย คือไม่ต้องทำเลยอะไรอย่างนี้นะ ดิฉันก็มาอยู่ตรงนั้นกับเงินอีกก้อนหนึ่งที่ป๋าเขาให้มานะคะ ดิฉันก็กลับไปที่บาร์เดิมนะคะ ทุกคน ก็ไป ก็ยังไม่ทำงานนะทุกคน เพราะว่าเรามีเงินอยู่ใช่ไหม เรามีเงินอยู่ก้อนหนึ่ง กลับมาแล้วก็ไปหาลูกที่อยู่ต่างจังหวัดที่กาฬสินธุ์ เอาเงินไปให้ลูกให้พ่อ แม่ก็บอกว่ามึงหายไปไหนมาตั้ง 3 เดือนนะคะ ก็บอกว่าไปอยู่เมืองนอกมา ก็แค่นั้นเอง เฮ้ย ไปอยู่ถึงเมืองนอกเลยเหรอ บอกไปเที่ยวเฉยๆ ก็บอกมึงได้ผัวฝรั่งแล้วสิ บอกยังไม่ได้ผัวฝรั่ง บอกแค่ไปเที่ยว ไปเที่ยวกับเพื่อน ก็บอกแม่อย่างนี้นะ พอไปหาแม่เสร็จใช่ไหม ก็กลับมาอยู่พัทยานะคะ ก็ยังอยู่ห้องเดิม แล้วพอเราเริ่มมีเงินใช่ไหม ห้องนั้นมันก็เป็นห้องที่แบบยังไงทุกคน มันทำกินไม่ได้ มันเป็นห้องเช่าแบ่งเช่าเป็นบ้านไม้ใช่ไหม มันไม่มีหน้าต่าง ดิฉันก็ย้ายไปอยู่อพาร์ตเมนต์ที่เปิดใหม่ที่ดูดีนะทุกคน อพาร์ตเมนต์เปิดใหม่ก็อยู่ในราคา 5,000 นะคะ มีระเบียง มีอะไรเสร็จก็อยู่แบบสบายทุกคนนะ มีห้องน้ำในตัวอะไรเงี้ย แต่ที่เก่าห้องน้ำนี่ต้องรวมนะคะทุกคน ไปอาบน้ำต้องใส่ผ้าถุงไปรวมนะคะ แต่ดิฉันก็เลยเพื่อความสะดวกสบายเนาะ เราก็ขยับขยายไปอยู่แฟลตนะคะ อยู่ซอยพัทยากลางนะคะ อยู่แถวนั้นนั่นแหละ ก็เช่าบ้านก็สบาย มีระเบียง มีทำกินได้ มีพัดลมนะคะ มีเตียงใหญ่ ก็ทำเป็นครัวได้อยู่แบบโอเคนะ คนเดียวนะคะทุกคน ค่าเช่าบ้านก็ตกประมาณ รวมน้ำไฟด้วยก็ประมาณ ตอนนั้นก็ประมาณ 4-5,000 ก็ถือว่าแพงนะคะ ปี 91 92 นะ ถือว่าแพงมาก แล้วก็พอตกเย็นนะคะทุกคน เรามีเงินเนี่ย ฉันก็ไปนั่งนะคะ อยู่เกือบเดือน โดยที่ไม่ทำงานนะคะ ก็กินเที่ยว ไปนั่ง นั่งเที่ยวทุกคน นั่งแบบ เขาเรียกไง ตอนเขาเรียกว่าไซด์ไลน์ได้ไหม แบบหาฝรั่งแบบไฮโซนะทุกคนนะ เพราะเรามีเงินนี่ เราเลือกได้ใช่ไหม บอกตรงๆว่าทุกคน นี่คือพูดความจริงนะ ดิฉันคือเป็นคนที่ มีความโชคดีอะทุกคนจากเด็กบ้านนอกนะคะ คือเป็นคนที่โชคดีในความโชคร้ายอะพอเหมือนจะตกก็มีคนมาช่วยอย่างเงี้ย แล้วกินเที่ยวหลัง ถ้าคนเคยฟังเรื่องนี้จะจำได้ว่าดิฉันเคยเล่า แล้วพอเริ่มกินเริ่มเที่ยวใช่ไหมก็ไม่ได้เที่ยวอะไรที่มันแค่ไปนั่งดูคนแล้วก็ไปศึกษาหาความรู้ไปเอาประสบการณ์ด้วยตัวเองไปเรียนรู้ไปนั่งคุยกับฝรั่งก็ไปนั่งไม่ได้เราไม่ทำงานในบาร์นะเราก็ไปนั่งข้างนอกไปนั่งกินนั่งดื่มเหมือนแขกทั่วไปทุกคนนะ จนวันหนึ่งนะคะ เรามันไม่มีอะไรจะเสียทุกคนนะคือแบบเรามาถึงขนาดนี้พ่อก็รอลูกก็รอกินครอบครัวที่เมืองไทยก็รอกินนะคะดิฉันเชื่อเสมอว่าคนที่เดินทางสายนี้ไม่ใช่คนโลกไม่คนโลกสวย ทุกคนทำเพื่อครอบครัวทั้งนั้นนะคะ ที่มาถึงจุดนี้ได้อะคนที่เป็นมาดามมันไม่ใช่ได้อะไรมาง่ายๆทุกคนมันลำบากนะคะกว่าจะมาถึงแต่ละคนมีที่มาไม่เหมือนกันแต่สิ่งสุดท้ายที่เขาทำเขาทำเพื่อคนข้างหลังนะคะทุกคนโดยที่บางครั้งเขาไม่ได้ห่วงตัวเขาว่าเขาจะเป็นอะไรนะคะทุกคนนั่นแหละเข้าเรื่องดิฉันก็มีอะไรกับป๋าคนแรกที่นอร์เวย์กลับไปใช่ไหมเงินก็เริ่มหมดบ้านเช่าค่าเช่าบ้านก็จะเริ่มมาทีนี้มีฝรั่งคนอังกฤษนะคะคนที่ดิฉันแต่งงานที่อังกฤษนี่แหละแล้วมันอยู่ในช่วงจะเข้าวาเลนไทน์พอดีนะคะทุกคนนะหลังกลับมาจากนอร์เวย์ใช่ไหมก็กินเที่ยวแล้วก็ใช่มันอยู่ในช่วงวาเลนไทน์พอดีนะคะแล้วดิฉันก็ได้มาเจอกับหนุ่มอังกฤษคนหนึ่งนะคะเขานั่งรถมอเตอร์ไซค์เก่าๆผ่านไปทุกคนนะก็แล้วบอกเราก็นั่งอยู่ข้างนอกก็ดิฉันนั่งตี 5นั่งยังนั่งจิบกินไวน์เป็นเพื่อนพี่คนหนึ่งที่แกเฝ้าบาร์นะคะไม่ใช่กินไวน์กินไวน์ cooler ทุกคนแล้วแกก็มานะคะเขาบอกเขาก็เห็นว่าดิฉันนั่งอยู่คนเดียวใช่ไหมเขาก็มาคุยด้วยนะคะคุยด้วยแล้วคืนนึงก็ไปกับเขาเลยคือเปิดตัวแล้วคือว่าเราต้องทำเพราะว่าเงินจะหมดแล้วก็ไปอยู่กับฝรั่งอังกฤษคนนี้นะคะก็ยาวมาเลยทุกคนเหมือนมีแบบคือแบบพูดแล้วขนลุกกับทุกคนนะก็ติดยาวแกก็ไปอยู่แกคืนนั้นใช่ไหมแล้วแกก็มาส่งฉันที่บ้านนะคะที่อพาร์ตเมนต์เนี่ยแหละที่อยู่แล้วก็แกก็บอกเอ้ยเธออยู่ที่อยู่เธอดีนี่บอกเออแล้วแกอยู่โรงแรมเกสต์เฮาส์เป็นฝรั่งที่ใช้เงินประหยัดค่อนข้างแล้วแกก็ย้ายมาอยู่กับดิฉันที่อพาร์ตเมนต์นะคะทุกคนก็มาอยู่ด้วยกันเป็นเดือนนะเออแล้วแกก็บอกว่าไม่ให้ดิฉันทำงานนะคะทุกคนแกก็กลับไปที่อังกฤษเลยแกอยู่ประเทศอังกฤษอยู่ลอนดอนนะคะทุกคนแกก็ส่งเสียทุกคนก็ ดูแลอย่างดีนะ ส่งเสียจน 7 ปีอะทุกคน ก่อนจะได้แต่งงาน แล้วชีวิตดิฉันก็ได้เป็นมาดามตั้งแต่วันนั้นนะทุกคน พอได้แต่งงานคนอังกฤษใช่ไหม ก็คือได้ให้พ่อให้แม่ได้กินนั่นแหละ การเดินทางสายฝอ มันเป็นความโชคร้ายในความโชคดีอะ มาเจอแต่คนดีอะทุกคนนะ มาเจอพี่ล้างแก้วในบาร์ก็ให้เราไปอยู่ด้วย มาเจอป๊าป๊า เรียกป๊าป๊านะคะ ที่อยู่นอร์เวย์ เอามาอยู่ด้วย 3 เดือน กลับไปทุกคนไปเจอหนุ่มอังกฤษ แล้วเขาเลี้ยงดูตั้ง 7 ปีอะทุกคนนะ หลังจากนั้นเราก็ว่า โอ้ย อายุเราก็มากขึ้น เริ่มจะ 30 กว่านะ เราก็บอกว่าเราอยู่แบบนี้ไม่ได้นะ ลูกฉันต้องมีที่มาที่ไปอย่างงู้น ลูกฉันต้องเรียนหนังสือ แล้วดิฉันก็เลยตกลงได้แต่งงานกับผู้ชายอังกฤษนะคะ ไปอยู่อังกฤษตั้ง 25 ปีนะคะ ก่อนจะย้ายประเทศมาอยู่ที่นอร์เวย์ ประเทศแรกที่ดิฉันได้เดินทางนะคะทุกคน นี่คือชีวิตการเดินทางสายฝอของดิฉันนะคะ คือเป็นความโชคดีอ่ะ เขาเลี้ยงตั้ง 7 ปีอ่ะทุกคนเนาะ คือโชคดีมากๆ เลย แกก็ส่งเงินให้ใช้เดือนละ 20,000 มั่ง 30,000 มั่ง ก็ได้ค่าเช่าบ้าน ดิฉันก็อยู่แบบสบายนะคะ ทุกคนก็ใช้ชีวิตแบบสบายๆ อยู่ห้องเช่านะคะ ถึงเวลาก็ไปกินไปเที่ยวกับเพื่อนๆ นะคะ แล้วก็มีเงินส่งให้ลูกนะคะ แล้วก็ เอ้ย มันสบายนะ จน 7 ปีหลังผ่านไป ดิฉันบอก คือเป็นคนยื่นเด็ดขาดเลย มัน 7 ปีแล้วทุกคน สงสารลูก ลูกก็โตขึ้น ลูกก็ 8 ขวบนะ ว่าฉันอยากให้ลูกฉัน ถ้าเราแต่งงานเราจะได้ไปอยู่อังกฤษด้วยกัน แล้วก็แต่งงานอะไรเงี้ย เออ เขาก็เห็นดีด้วยนะคะ ผู้ชายคนนี้ก็ยอมแต่งงานกับดิฉัน ก็ได้ย้ายตัวเองมาอยู่ที่ประเทศอังกฤษ แล้วก็ลูกมาอยู่ที่ประเทศอังกฤษตอน 8 ขวบนะคะ ตอนนี้ลูกชายอยู่ที่ประเทศอังกฤษอายุ 35 แล้วนะคะ ก็มีครอบครัวเป็นของตัวเองนะคะ แล้ววันหนึ่งชีวิตดิฉันก็ได้แตกแยกกันกับสามีนะคะ ก็จบตรงนั้น แล้วดิฉันก็ได้ย้ายมาอยู่ที่ประเทศนอร์เวย์นะคะ ถ้าใครอยากจะฟังต่อว่าย้ายมาอยู่ประเทศนอร์เวย์แล้วชีวิตเป็นไง คอมเมนต์มานะคะ ขอบคุณมากๆ ที่รับชม คลิปนี้ยาวนิดหน่อยนะคะ ขอบคุณมากจ้า